ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่งานเปิดตัว Audi TT RS Heritage Thailand Edition นะครับ ซึ่งมีแค่ ยี่สิบห้า คันนะครับ เป็นการเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า ปีของ ที ที Family นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามความน่าสนใจของ TT RS Heritage คันนี้นะครับ
เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ เอ็ม ควอเทีย แห่งนี้นะครับเราเคยมาครั้งหนึ่งนะครับเมื่อก่อนโควิดวันนี้เรากลับมาที่นี่เพราะว่าบรรยากาศที่นี่เป็นกันเองแล้วก็cozy มากๆนะครับครับสำหรับไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับคือการเปิดตัวรถยนต์สันดาปแท้ๆที่ดีที่สุดที่เป็นไอคอนตลอดกาลอีกรุ่นหนึ่งนะครับและต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็น Limited Edition นะครับจาก Audi Sport ท่านได้เห็นแล้วเราเอามาถึง ห้า คันด้วยกันนะครับจอดอยู่ด้านนอกนะครับทำไมถึงทำรุ่นพิเศษกันออกมาทำไมถึงมีการเปิดตัวต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นะครับ Audi เอ จี ได้ฉลองความสำเร็จครบรอบ สี่สิบ ปีของ Audi Sport ซึ่งเป็นซับแบรนด์ของ Audi นะครับซับแบรนด์ตัวนี้อยู่ในกลุ่มของ High Performance นะครับเรียกว่า Audi เขาทำตลาดกันมาจนเป็นที่ยอมรับจากลูกค้าทั่วโลกนะครับในขณะเดียวกันตัว ที ที ก็พิเศษเช่นกันนะครับเพราะปีนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของ Audi ที ที ตั้งแต่เปิดตัวมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ Audi ที ที นี้ต้องบอกว่าเป็นไอคอนของแฟนๆ Audi ทั่วโลกนะครับด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ Driving Performance ที่ขับสนุกเร้าใจนะครับถูกพัฒนามาจนถึงวันนี้เป็น Generation ที่ สาม ละแล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็น Generation ของเครื่องยนต์สันดาปที่ดีที่สุดและไม่มีดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับกระแสตอบรับของ Audi Fan ในประเทศไทยนะครับส่งผลทำให้ Audi ที ที มียอดขายที่ดีมากนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องนะครับและล่าสุดนะครับเราได้เปิดตัวช่วงต้นปีกับ Audi ที ที ตัว Final Icon Black ไปนะครับแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีมากนะครับจนกระทั่งวันนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยขาย Audi ที ที เนี่ยขึ้นเป็นอันดับ ห้า ของโลกแล้วนะครับแล้วก็ในเอเชียเนี่ยเราอยู่ที่อันดับ สอง ซึ่งถือว่ามากจริงๆนะครับเป็นเป็นตัวที่ทำตลาดแล้วก็ใครเห็นปุ๊บรู้เลยว่าอันนี้คือไอคอนของ Audi นะครับเพื่อตอกย้ำความชื่นชอบของ Audi Fan ในประเทศไทยที่มีกับ Audi ที ที นะครับประเทศไทยตรงนี้ทั้ง Audi เอ จี และ Audi Thailand ใช้เวลาเกือบ สอง ปีนะครับในการทำโปรเจกต์สุด Exclusive ให้กับไอคอนโมเดลตัว ที ที นี้นะครับจึงเป็นที่มาของ TT RS Heritage Thailand Exclusive Edition ไม่ได้ชื่อรุ่นยาวขนาดนี้นะครับจริงๆคือ TT RS Heritage นะครับและต้องบอกว่าทำออกมาเพียงแค่ ยี่สิบห้า คันเท่านั้นนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับ Exclusive ยังไงครับสำหรับ TT RS ตัว Heritage ต้องบอกว่าทั้งสีภายนอกและสีภายในไม่เคยมีมาก่อนในรุ่นไหนนะครับ แล้วก็ทำพิเศษนะครับ เพราะว่า ห้า สีที่ match กันทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเป็นสีที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถ Audi U Quattro U Quattro คือรถที่เป็น Iconic Model ตั้งแต่ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ที่ U Quattro เนี่ยได้รับรางวัล Rally Champion ในอดีตด้วยนะครับ ห้า สีที่ทำขึ้นมาพิเศษทั้งภายนอกและภายในนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สีแรกคือสีขาวนะครับ สีขาว Alpine White มาพร้อมกับเบาะสีน้ำเงิน Ocean Blue นะครับ สีที่สองคือสีน้ำเงิน Helios Blue มาพร้อมกับเบาะสีขาว Diamond White Diamond Silver นะครับ สีที่สาม สีเทาครับ สี Stone Grey นะครับ มาพร้อมกับเบาะสีแดง Crimson Red และสีที่สี่ ที ซี เอ็ม Red มาพร้อมกับเบาะสีน้ำตาล Havana Brown สีสุดท้ายสีที่ห้า สีเขียว Malachite Green มาพร้อมกับเบาะน้ำตาล Cognac Brown ซึ่งวันนี้เราได้เอาทั้ง ห้า สีเนี่ยนะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันอยู่ข้างนอกกันแล้วนะครับ และที่สำคัญชุดแต่งทั้งหมดของรถเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนใคร เพราะว่าข้างนอกเป็นทั้ง Black Edition ด้วย ที่ให้ลุคความดุดันของตัว Audi TT RS Heritage ตัวนี้ มี อาร์ เอส Spoiler แบบ Winglet นะครับ ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Aerodynamic และลายล้อสุดพิเศษนะครับ แบบ ห้า ก้าน Anthracite Black Diamond Turn ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ซึ่งมีเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้น TT RS ตัวธรรมดาก็ไม่ได้มีล้อลายแบบนี้นะครับ ครับ แน่นอนครับ นอกจากการตกแต่งภายนอก การตกแต่งภายในแล้วนะครับ ในเรื่องของตัว performance ของตัวรถ ที ที ต้องมาพร้อมกับ Quattro อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยจะช่วยปลดปล่อยความเป็นสปอร์ตของรถออกมาได้อย่างเต็มที่ ขุมกำลังแน่นอนครับ เครื่องยนต์ ห้า สูบ ยี่สิบ วาล์ว สี่ร้อย แรงม้าที่โด่งดังและเป็นเอกลักษณ์แสดงถึง ดี เอ็น เอ ของ Audi ได้อย่างแท้จริงนะครับ ต้องบอกว่า TT RS Heritage เนี่ยนะครับ เป็นรถที่ย่อส่วนลงมาจาก อาร์ แปด นะครับ เครื่องยนต์เครื่องตัวนี้ ห้า สูบ ยี่สิบ วาล์วเนี่ยได้รับรางวัล International Engine of the Year Award ถึง เก้า สมัยติดต่อกัน แน่นอนครับ ช่วงล่างเป็น Audi Magnetic Drive ที่ปรับความแข็งอ่อนของโช้คอัพได้อย่างอิสระทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างสนุกและควบคุมรถได้อย่างมั่นใจครับ ตอกย้ำความสำเร็จของ Audi ที ที Family นะครับ โดยมีรุ่นพิเศษอีกมาอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น Limited Edition กับราคาสุดพิเศษนะครับ ต้องบอกว่าเฉพาะ Equipment Option Exclusive ที่เพิ่มขึ้นนี่มูลค่ามากกว่า แปดแสน นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ชาร์จถึงขนาดนั้น TT RS Heritage คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และที่สำคัญนะครับมีเพียงแค่ ยี่สิบห้า คันทั่วโลกนะครับ ที่ไหนก็ไม่มีแล้วนะครับ อยู่ที่เมืองไทยนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับในเรื่องของการส่งมอบรถนะครับ เราสามารถส่งมอบได้ชุดแรกเลย ของเข้ามาในประเทศไทยแล้วนะครับ เดือนนี้เดือนหน้ารับได้ ส่วนอีกล็อตหนึ่งจะเข้ามาประมาณเดือนธันวานะครับ ถึงต้นมกราปีหน้า ครับ นี่คือ TT RS Heritage วันนี้นะครับไม่เพียงแค่เราเอา TT RS Heritage มาเปิดตัวเท่านั้นครับ แต่ยังมี Audi Sport นะครับ เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าครบรอบ สี่สิบ ปีของ Audi Sport วันนี้มี Audi Sport อีก สอง รุ่นมาให้ชมกันด้วย ขอให้คุณหยางได้เข้ามานำเสนอให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านต่อไปครับ
วันนี้เราไม่ได้มีเพียงแค่ TT RS Heritage นะครับ เรายังมีอีก สอง รุ่นนะครับที่เป็นรถพิเศษของ Audi Sport นะครับ เป็นรุ่นที่ทำให้แฟน Audi ในเมืองไทยนะครับ รู้จัก Audi Sport มากขึ้นก็คือ สอง รุ่นแรกที่เปิดตัวกับเรานะครับ อาร์ เอส สี่ และ อาร์ เอส ห้า นะครับ วันนี้มาในรุ่น อาร์ เอส สี่ Avant Competition และ อาร์ เอส ห้า Coupe Competition นะครับ สำหรับ อาร์ เอส สี่ อาร์ เอส ห้า Competition นะครับ ไม่ได้มี เพียงพิเศษเพียงแค่เรื่องของ performance เหมือนเช่นเคยนะครับ รอบนี้เราจะมีปรับอุปกรณ์มากมายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะชุดแต่งภายนอกนะครับ อาร์ เอส Competition นะครับ ในทั้งตัว อาร์ เอส สี่ และ อาร์ เอส ห้า นะครับ ในส่วนของไฟมีการปรับเปลี่ยนนะครับ มี Light Staging ที่เพิ่มขึ้นมาในทั้งสองรุ่นนะครับ รวมถึง Laser Light ที่มีครั้งแรกในรุ่น อาร์ เอส ห้า นะครับ เป็นรุ่น รุ่นที่ สาม ใน portfolio ของ Audi ประเทศไทยนะครับ ที่เราได้เติมเข้ามาต่อจาก อาร์ เอส หก อาร์ เอส เจ็ด Performance นะครับ ยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เรายังมีลายล้อใหม่ ล่าสุดที่เป็นจะเรียกว่าเป็นแม่แบบของล้อใน อาร์ เอส ยุคปัจจุบันก็ว่าได้นะครับ ที่เป็นล้อที่นำมาจากการดีไซน์ออกแบบจากรุ่น อาร์ เอส หก และ อาร์ เอส เจ็ด Performance เช่นกันนะครับ ห้า Wide Spoke ยี่สิบ นิ้วนะครับ แต่เรายังนำมาพร้อมกับล้อ สอง ลายด้วยกันนะครับ ทั้งสีดำและสี สีไทเทเนียมเป็น Matte Mill Black นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับเรายังมีความพิเศษเพิ่มขึ้นอีก คือเรานำ Audi Exclusive Color มาอยู่ใน อาร์ เอส สี่ และ อาร์ เอส ห้า เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งครั้งนี้เรามีเพิ่มขึ้นมาอีก สิบสอง สีด้วยกันนะครับ ทั้ง อาร์ เอส สี่ Avant และ อาร์ เอส ห้า Coupe Competition นะครับ มีสี ตำนานอย่าง Nogaro Blue ที่เคยอยู่ใน อาร์ เอส มากมายในอดีตนะครับ รวมถึงสีที่ สีเขียวที่คู่กับ อาร์ เอส รุ่นไหนของ Audi ก็ดูสวยนะครับ รอบนี้เรามา สาม สีด้วยกันนะครับ ทั้ง Java Green ทั้ง Solid Green และ Goodwood Green นะครับ รวมถึงยังมีสีที่ เราไม่เคย เปิด Audi Sport ไม่เคยนำมาใช้ในสีมาก่อนนะครับ ของ Audi อาร์ เอส ก็คือสีที่เขามองวางว่าน่าจะเป็นสีเทรนด์ในปีนี้นะครับ คือ Merlin Purple และ Shiraz Red นะครับ และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ในส่วนของสีที่เป็น Audi Exclusive Color ของ อาร์ เอส สี่ Avant และ อาร์ เอส ห้า Coupe ครับ สำหรับ RS สี่ Avant นะครับ เราเปิดตัวที่ราคา หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยังจัดเต็มในส่วนของ performance เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง วี หก ยี่สิบสี่ วาล์ว สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ครั้งนี้มีท่อใหม่ด้วยนะครับ ปรับมาเป็นสี matte black นะครับ เพราะทั้งเสียงเครื่อง เสียงท่อแล้วมีเสียงที่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของ RS ห้า Coupe Competition นะครับ เราเปิดตัวที่ราคา หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีความต้องการจะรีวิวรถนะครับ เราเตรียมมาทั้งหมด สี่ คันด้วยกันนะครับ ในทั้ง RS สี่ Avant และ RS ห้า Coupe Competition ขอรบกวนความเชิญ ขอบคุณครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับทาง อาวดี้ ประเทศไทยนะครับจัดมา ให้ ชมกัน ห้า คัน ห้า สีนะครับ นะครับตามที่เห็นเนี่ย ครับ Audi TT RS Heritage Thailand Limited Edition นะครับซึ่งมีแค่ ยี่สิบห้า คันเท่านั้นเองเป็นการเฉลิมฉลอง ที ที Family ยี่สิบห้า ปี ก็จะจัดมาทั้งหมด ตรงนี้นะครับ TT RS Heritage ห้า คัน ห้า สีนะครับ การตกแต่งพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะครับ Exclusive Color และตกแต่งภายนอกแบบ Black Edition Limited Edition ซึ่งมีเพียง ยี่สิบห้า คันในโลกเท่านั้น มี ห้า สี ภายนอกกับดีไซน์พิเศษ แมทกับ ห้า สีภายใน ล้ออลลอยใหม่ ห้า ก้านนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้ว ระบบเบรกหน้า หลังแบบ อาร์ เอส พร้อมตกแต่ง คาลิเปอร์เบรกด้วยสีแดง ส่วนการตกแต่งห้องโดยสารภายในนะครับด้วยลายคาร์บอนทวิล สำหรับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร สี่ร้อย แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ อัตราความเร็ว ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร อยู่ที่ สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นนะครับขณะที่ top speed อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro อันเป็นเอกลักษณ์ของ Audi นะครับทำให้เกาะยึดถนนขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะครับ ช่วงล่างแบบสปอร์ตพร้อมระบบ Audi Magnetic Ride ส่วนอีก สอง รุ่นพิเศษนะครับ ก็คือ RS ห้า Coupe นะครับ แล้วก็ RS สี่ Avant